เรา as a consultant อย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่นั่งฟัง requirement ทุกอย่างแล้ว match ตัว candidate ให้เข้ากับทางที่ client in terms of candidate side เราก็จะเป็นคนที่คอยหา opportunity ที่ตรงกับที่เขาอยากได้มากที่สุดเรามา match กันเป็น matchmaker อะไรจะเหมาะกับคนที่คุยเก่ง พูดเก่ง ชอบคุยกับคนเป็นงานที่ดีสำหรับคนที่ require พวกเรื่องของ work life balance
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับก็มาอยู่กับน้องพลอยนะครับน้องพลอยเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่ บี บี เอ จุฬาด้วยกันอยากจะให้พลอยช่วยแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักหน่อยว่าตอนอยู่ที่ บี บี เอ จุฬาเนี่ยพลอยเรียนอยู่ major อะไรและตอนนี้พลอยทำงานอยู่ที่ไหน
ขอบคุณพี่มาร์กนะคะที่ชวนเข้ามาทำ session วันนี้ <laughs> ก็ชื่อพลอยค่ะพลอยอยู่ บี บี เอ นะคะ แล้วก็อยู่ที่จุฬา บี บี เอ รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด จุฬาหนึ่งร้อย ค่ะพลอยเรียน concentrated ใน part ของ international business แล้วก็เป็นภาษาฝรั่งเศสพลอยเริ่มเข้ามาทำงานตั้งแต่ตอนช่วงปีสี่อะค่ะ ก็คือปีสี่มันว่างเนาะก็เลยเริ่ม intern ในสายของ recruitment ตอนนั้นพลอยทำตำแหน่งชื่อว่า researcher อะค่ะ อยู่อีกบริษัทหนึ่งที่เป็น recruitment หรือว่า headhunter เหมือนกัน intern อยู่ หก เดือนค่ะ จน graduate ก็ค่อย move out ออกมาทำ full time ที่ Lazada เป็น key account manager ก็คือดูแลร้านค้าบน Lazada อะไรก็ move ออกมาทำที่ที่ตัวเอง intern อยู่ อันนี้กลับไปขอเขาทำ full time แหละ เพราะว่ารู้สึกว่าอยาก explore ในด้านของ recruit ตอนนี้ move มาทำอยู่ที่ Michael Page ค่ะ ที่เป็น recruitment agency ที่มี presence อยู่ worldwide เลย
อยากจะถามพลอยหน่อยว่าบริษัท Michael Page เนี่ยทำธุรกิจอะไรอะครับ
Michael Page เขาจะมีบริษัทอยู่หลายอัน under เนาะแต่ที่พลอยอยู่จะเป็นชื่อว่า Michael Page Thailand เขาจะมีเป็นแบบ Page Executive มีเป็นอีกหลายหลายอันเลยก็คือ Michael Page อันเนี้ยเขาจะเป็นบริษัทที่ทำ recruitment consultant ให้กับบริษัทลูกค้า ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นบริษัทลูกค้ามาบอก requirement กับเราเนาะว่าเขาอยากหา role ไหนอยู่ เรา as a consultant อย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่นั่งฟัง requirement ทุกอย่างแล้ว match ตัว candidate ให้เข้ากับทางที่ client เขาหามาได้อะไรเงี้ยแล้วก็ in terms of candidate side เราก็จะเป็นคนที่คอยหา opportunity ที่ตรงกับที่เขาอยากได้มากที่สุดเรามา match กันเป็น matchmaker อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวงานที่พลอยทำเนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่า เอช อาร์ Hunter พลอยทำอะไรอะครับ
ใช่ค่ะ คือ เอช อาร์ มันเป็นเหมือนสายงานกลางเนาะที่มันครอบคลุมหลาย ๆ อย่าง under แบบ เอช อาร์ เขาก็จะมีฝั่ง training ที่เป็นฝั่ง development อีก แต่ว่าของฝั่งพลอยจะเป็นฝั่ง recruit ก็จะมีเป็น recruit ทั้งเป็น agency ที่พลอยทำอยู่เนาะก็คือ Michael Page แล้วก็มี recruit ที่เป็นฝั่ง corporate ทีเนี้ยของทาง Michael Page อะค่ะ มันจะต่างจากบริษัทอื่นตรงที่ว่าเขาจะเป็น specialized consultant ทุกคนก็คือจะมี space ที่ตัวเองแบบ specialize in อยู่ อย่างเช่นของพลอยอะค่ะพลอยเป็น associate consultant ที่ดูใน space ของ tech sales and marketing หมายความว่าบริษัทส่วนใหญ่ที่พลอย recruit ให้อะค่ะจะเป็นบริษัท tech ที่เป็น บี ทู ซี ทั้งหมด แล้วก็จะดูเป็น mid to senior level ใน role ที่เป็นพวก commercial role ที่มี touch point กับทาง consumer พวกงานหลักๆของพลอยอะค่ะก็คือ หนึ่ง เราต้องหาลูกค้ามาให้ได้เองก่อน ก็คือ part ของทำ business development เนาะนั่งหา opportunity ในตลาดอะค่ะว่ามีลูกค้าตรงไหนที่เขากำลังหางานหาหาคนเป็น existing relation ที่เราเคยมีกับที่ Michael Page อยู่แล้ว แล้วเขา อยากหาคนเพิ่ม หรือว่าเราอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยเราจะต้องไป reach out ถึงลูกค้าตรงเนี้ยให้เขานึกถึงเราเรื่อยๆ ว่าเรายังอยู่ใน market นี้นะ เรายังพร้อม provide support service ตรงนี้ให้เขาได้นะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ part แรกที่เราต้องทำส่วน part ที่สองอะค่ะก็จะเป็น part ของการ recruit จริงๆ แล้วก็คือพอเราได้ลูกค้ามาเนี่ยเราก็ต้องนั่งฟังเขา brief เรื่องของ requirement เนาะว่าอยากจะได้คนแบบไหนบ้าง แล้วทางเรา source หาค่ะว่ามี candidate ใน market คนไหนบ้างที่ดูจะ suitable กับ role นี้ อีกงานหนึ่งที่มันจะคล้ายๆกับ side ของ recruit ที่มันจะพอช่วยได้อะก็คือทางเราอะจะไม่ไม่ใช่อารมณ์ประมาณว่าเราเจอ role แล้วเราค่อยไปหา candidate แต่ว่าเราอะจะเป็นคนที่ actively คุยกับ candidate ใน market ของเราอยู่แล้ว พอเราเป็น specialized consultant ใน space อย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนรู้อยู่แล้วว่า advantage ของเราคือเราต้องคุยกับ candidate ใน space ของเราให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งก็เป็นอีกงานหนึ่งที่พลอยทำตลอดอะค่ะก็คือจะคอยนัด interview candidate ถึงแม้ว่าเราจะไม่มี role อะไรมาเสนอให้เขาอะเราก็ยังอยากให้เขาอยู่ในวงจรของเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยจะต้องคอยนั่งหา candidate มาคุยพูดคุยเรื่อยๆ เพื่อที่ว่าพอวันหนึ่งเรามี role อะไรที่เรารู้สึกว่าฟังแล้วเรานึกถึงเขาเลย เราจะได้ติดต่อเขาแล้วเอามาเสนอให้ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ตัว Michael Page อะพลอยต้องพูดเลยว่าเขาเป็นบริษัทที่ training ของเขาอะดุเดือดมาก คือเขา train พลอยมา สาม เดือนเต็มๆอะไม่หยุดเลย ทั้ง part ของ บี ดี แล้วก็ part ของการ recruit อะไรเงี้ย ใน part ของ บี ดี อะสิ่งที่เขา train มา มันสามารถเอามา adapt ใช้ได้ ไม่ใช่ว่าเราทำตามเขา หนึ่ง สอง สาม เป๊ะๆคือเราก็สามารถมา adapt ได้ เพราะว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ consultant ทุกคนพลอยรู้สึกว่าน่าจะต้องมีก็คือเรื่องของการ improvise เวลาที่เราโทรหาหรือว่าเวลาที่เราจะหาตัวลูกค้าค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องดูคือเราต้องใช้ database ของเขาให้เป็นประโยชน์ คือ database ของทาง Michael Page เขาค่อนข้างมีข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนอะเราวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่แค่ใน database ของเขาเราก็ทำทุกอย่างได้แล้ว เราก็อาจจะเข้าไปดูค่ะว่า Michael Page ในประเทศอื่นๆ อย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านเราสมมติสิงคโปร์เวียดนาม อินโดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะชอบมีบริษัทที่ open ในหลาย ๆ region ตรงเนี้ยเราก็จะเข้าไปดูแล้วว่าเออมีลูกค้าคนไหนที่เขาแบบเปิดอยู่ตรงนั้นบ้างไหมแล้วเขากำลังหา role นี้อยู่ แล้วถ้าเขาหา role นี้อยู่ เราเคยปิดให้เขาได้ แสดงว่าเราก็มี relationship ที่ดีกับเขาหรือเปล่าลอง approach เขาไปดูไหมทำได้หลาย way มากมันเป็นอะไรที่ creative มากๆ
อย่าง candidate เนี่ยพี่ขอฟังเป็นความรู้หน่อยว่าอย่างตัวพี่อะสมมตินะพลอยก็ approach พี่เลยถูกไหมแล้วพี่ก็ต้องสมัครอะไรเข้าไปอยู่ในของ Michael Page ไหมหรือว่า
ไม่ต้องเลย
ไม่ไม่ได้ อืม
ก็คือถ้าจริงๆอ่ะมันมีหลาย way มากค่ะ มันจะมีถ้าเกิดว่าอยากอยู่ใน
อืม
system ของหรือว่า database ของ Michael Page อย่างเงี้ยก็สามารถ apply เข้ามาเองได้เลย อันเนี้ยเขาก็จะขึ้นในระบบให้ค่ะว่าเป็น applicant อาจจะมีคนติดต่อไปเร็วๆนี้ ถ้าเกิดว่าเป็น applicant อยู่ เพราะว่าก็จะมีคนที่แบบคอยหา candidate มานั่ง interview อย่างเงี้ยเรื่อยๆเนาะ
ขอบคุณมากที่แชร์นี้เพราะพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่สามารถเข้าไปสมัครที่แบบ
<laughs>
Michael Page ได้มันก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการหางานให้กับพี่ในอนาคตต่อไปด้วยนะเนี่ยอืม
ใช่ๆแล้วคือ Michael Page อะค่ะ สมมุติว่าเรา looking for relocation อย่างเงี้ยอยากไปทำที่ต่างประเทศอะอันนี้คือข้อดีของ agency นี้ก็คือเขามี presence อยู่รอบโลกเลย ให้เขา transfer data ของเราไปที่แบบ Michael Page ที่อื่นก็ได้ Michael Page เขาใช้ database อันเดียวกันหมดทั้งโลกเนาะแต่ว่ามันอาจจะแค่ register ว่าอยู่ประเทศไทยอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ apply ไปที่อื่นได้เหมือนกัน
ตัวงานที่พลอยทำใน H เอช อาร์ Hunter เนี่ย สามารถไปทำงานต่างประเทศได้ไหมพลอย
พลอยรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้าง transfer ง่ายนะ ถ้าเกิดว่าแค่ดูในออฟฟิศพลอยอะค่ะ คือมาจากทุก Michael Page ในโลกแล้ว มีจากอินเดีย มีจากสวีเดน มาจากทุกที่เลยค่ะ พูด in case of internally แบบ relocate ไปต่างประเทศอื่นใน Michael Page เนาะ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ possible มากๆ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรา shine แล้วเราแบบมีสิทธิ์ที่จะเป็น potential growth ให้กับทาง company เขาได้เงี้ย ถ้าเกิดว่า in terms of recruiter ปกติแล้วอย่างเงี้ยพลอยคิดว่ามันมี opportunity out there ที่สามารถทำให้เราแบบ relocate ไปที่ประเทศอื่นที่เราอยากจะไปทำได้ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ค่ะ จริงๆพลอยเคยทำมาอีกที่หนึ่งพลอยได้ recruit ให้กับคนทั้งโลกเลยอะเหมือนหมายหมายความว่า recruit ให้กับบริษัทประมาณไม่กี่บริษัท แต่ว่าเขาเป็นบริษัทที่มีหลาย presence รอบโลกเนี่ยพลอยก็ช่วยเขาหาแบบฝรั่งเศส อังกฤษ Japan แบบอีกัวดอร์อย่างเงี้ยพลอยก็ช่วยหามาหมดแล้ว ก็คือแบบมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่skill ที่ต้องอยู่แค่ที่ไทย หรือว่าอยู่แค่ประเทศเดียว มันอยู่ที่ไหนบนโลกก็ได้ แล้วก็
ก่อนหน้านี้พลอยเล่าให้พี่ฟังว่าพลอยเคย recruit ตั้งแต่ทุกระดับมาแล้วจน C level พี่อยากให้พลอยลองแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆฟังหน่อยก็ได้ว่าไอ้ตอนนั้นที่เราทำอะเราทำยังไงบ้าง
ใช่ จริงๆอ่ะตัว recruitment นะคะพลอยรู้สึกว่ามันอาจจะแยกเป็นสองแขนงเนาะพลอยซึ่งพลอยเคยทำมาแล้วทั้งสองอย่างเลยก็คือที่ Michael Page ที่พูดไปตอนแรกเนาะที่ consultant เขาจะไป specialize อยู่ใน space เดียว แต่ว่าที่เก่าที่พลอยทำก่อนหน้านี้ค่ะที่เป็น intern แล้วก็ทำ full time ด้วย อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็น generalist ก็คือจะสามารถทำได้ทุก role ทุก space ทุก level ก็คือทำได้หมดทุกอย่างเลย มันสนุกมากเพราะว่าเราได้ทำ role ที่มันแตกต่างกันเยอะมากๆพลอยหาตั้งแต่เด็ก intern ให้กับ luxury brand หา English teacher อันนี้งงมากไปหาครูภาษาอังกฤษให้โรงเรียนอินเตอร์ แล้วก็มี C level ที่พลอย place ได้ อันนี้ภูมิใจมากเลยเป็น วี พี ของบริษัท startup แต่ข้อเสียของมันนะคะ มันจะอยู่ตรงที่ว่าเราต้องนั่ง study เกี่ยวกับ role นั้นตลอด มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนอย่างพลอยเรียนเป็น บี บี เอ อย่างเงี้ยทำ role ที่เป็น marketing เป็น sales อะไรเงี้ย มันเข้าใจได้ มันมัน relatable แต่ถ้าให้พลอยไปทำ role ที่มันเป็นแบบ engineering architect อะไรอย่างเงี้ย account พลอยยังไม่ค่อยได้เลย เอาจริงๆ account พลอยไม่ได้เรียนขนาดนั้นถึงแม้จะเรียน บี บี เอ พลอยก็ต้องไปนั่งเรียนรู้เกี่ยวกับตัว role ว่าแบบเขาจะต้องมี skill อะไรบ้างในการที่จะต้องมี role นี้บางทีแบบ JavaScript มาหรือว่าแบบ C sharp มันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากเนาะที่เราต้องมานั่งอ่าน role research ก่อนว่ามันคืออะไรเพื่อที่จะไปคุยกับ candidate เพราะอย่างที่บอกค่ะ เราต้องเหมือนเรารู้เรื่องทุกอย่างตอนที่เราคุยกับ candidate อะไม่งั้นเราก็จะดูเป็นคนที่แบบไม่ค่อย professional เท่าไหร่อะไม่ใช่ไม่ใช่รู้แค่
อืม
in terms of role อะค่ะ
อืม
รู้ทั้งทั้งเรื่องของแบบ organization ทั้ง team member ทั้ง benefit package ของเขาโบนัสอะไรพวกนี้คือต้องรู้แบบครบจริงๆ
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันเหมือนคือเราเข้าใจในฝั่งของ candidate นะที่เขาจะถามเยอะ เราไม่เคยเราไม่เคยแบบอารมณ์เสียเลยแบบโอ๊ยถามอะไรนักหนา เพราะว่ามันคือเหมือน life choice ของเขาอะถ้าเขาจะ make this move อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า start a new career ถ้าเราไม่รู้จริงๆ เราพูดได้อยู่แล้วว่าแบบขอโทษจริงๆค่ะแบบอันนี้ไม่ทราบเดี๋ยวอาจจะไปถามแล้วมา follow up อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คืออาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ที่ที่รู้สึกว่ามัน challenging ในการที่ทำ recruitment ตรงนี้ค่ะ
ถามพลอยหนะครับว่ามันมี skill อะไรบ้างที่ใช้สำหรับทำงานเนี่ยครับทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill ครับ
คือรู้สึกว่ามันไม่ใช่สายงานที่ ต้องมี hard skill เยอะ แต่ว่าต้องเป็นคนที่มี soft skill ค่อนข้างเยอะมากๆ อย่างเช่นการพูดคุย ต้องคุยยังไงให้คนอยากคุยกับเราต่อ เป็น skill ที่ผสมเซลล์ด้วย เพราะว่าเราก็ต้องทำการขายงานให้เขาเนาะ แต่ว่าก็ต้องเป็น skill ที่มีทั้งเรื่องของ negotiation เวลาที่เรามานั่งคุยถึงเรื่อง offer stage เพราะเราต้อง negotiate ทั้ง company เขาอยากจะได้ให้ถูกที่สุด candidate เขาอยากจะได้ให้เยอะที่สุด เราก็ต้องมานั่งหาแบบ middle ground กันอีกว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ย คือมันจะต้องมี skill ในการ communicate อะค่อนข้างเยอะมากๆที่เราจะต้องใช้
งานเนี้ยพลอยคิดว่าเหมาะกับใครอะครับ
จริงๆอาจจะเหมาะกับคนที่คุยเก่ง พูดเก่ง ชอบคุยกับคน เป็นงานที่ดีสำหรับคนที่ require พวกเรื่องของ work life balance ก็คือมันไม่ใช่งาน มันไม่ใช่งานที่ routine นะคะ มันมี challenge ใหม่ๆให้เราเข้ามา face ได้ทุกวัน อย่างเช่นหาลูกค้าใหม่ก็มีปัญหาใหม่ หา candidate ใหม่ก็มีปัญหาใหม่ หรือว่าแบบไป doing the process แล้วมันก็มีปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันจะมีอะไรให้เรานั่ง solve ตลอดเวลา คนที่ชอบคุยกับคนเนี้ยพลอยว่าเหมาะมากๆ ถ้าเกิดเข้าออฟฟิศพลอยไปอะค่ะ จะไม่รู้สึกเลยว่า consultant เขาคุยกับ candidate อะเขาเหมือนคุยกับเพื่อนทุกคนเลย
พี่อยากจะถามพลอยหน่อยครับว่าจำเป็นจะต้องจบตรงสายไหมถึงจะทำงานนี้ได้อะ
จริงๆไม่ไม่จำเป็นเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไป skill ในการใช้ตรงเนี้ยมันเป็น soft skill ซะส่วนใหญ่เนาะ
อยากถามพลอยหน่อยครับว่าตอนที่เราสัมภาษณ์งานเราเตรียมตัวยังไงแล้วเขามี process อะไรบ้าง
ของที่ Michael Page อะค่ะพลอยสัมภาษณ์น่าจะทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ รอบ รอบแรกอะจะเป็นแค่คุยกับ manager เฉยๆค่ะ คุยเพื่อที่จะเหมือนเขาก็น่าจะได้รู้ด้วยว่าเราเหมาะกับที่จะเข้าไปในทีมของเขาไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราคุยแล้วเรา match ได้ไปต่อได้อย่างเงี้ยก็คือไปได้ไปต่อ แต่ว่าต้องเกริ่นก่อนว่าที่พลอยได้เข้ามาทำในในทีมที่เป็น tech อะค่ะ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้พลอยมีประสบการณ์ในการทำที่ Lazada มาก่อน ก็เลยจะรู้ industry นี้มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนที่อยู่ recruitment อีกที่หนึ่งก่อนหน้านี้ก็จะได้ทำ role ที่เกี่ยวกับ e-commerce ค่อนข้างเยอะ จะเป็นคนที่แบบทำสายเนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อันนี้ก็คือได้คุยกับทาง manager แล้วก็โชคดีที่มัน match กัน energy มัน match มาก ก็เลยได้ไปต่อ ซึ่งไปต่อรอบที่สองค่ะ เขารวมสอง session ที่ปกติเราต้องแยกกันเนาะ ก็คือ session แรกอะค่ะจะเป็น session ของ commercial discussion แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น part ของ presentation ซึ่ง presentation อันเนี้ยก็แต่ละ consultant ก็ไม่ไม่เหมือนกันอีก เขาน่าจะเหมือนอยากรู้อะค่ะว่าอะไรที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับคนคนนี้เขาก็จะ adapt ให้ assignment adapt ไปเกี่ยวกับคนคนนั้นเลย อย่างเช่นของพลอยตอนนั้นเขาเหมือน doubt เรื่องเรื่อง market knowledge ของพลอยอย่างเงี้ยเขาก็จะให้พลอยทำ presentation เกี่ยวกับ market knowledge ของพลอยว่าเออรู้อะไรเกี่ยวกับตัว e-commerce ในประเทศไทยบ้างพลอยก็ทำ present ไปให้เขาดู ส่วน interview รอบที่สามอะค่ะก็จะเป็นคุยกับทาง country head คุย get in touch ถ้ามีคำถามอะไรก็แค่ถามได้ประมาณนี้ค่ะ
อยากถามพลอยว่าทำไมถึงพลอยเลือกมาทำงานเนี้ยครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บังเอิญมาก เพราะว่าตอนที่พลอยปีสี่อะค่ะพลอยก็แค่บ่นๆกับเพื่อนกับพี่น้องนี่แหละว่าเออมันว่างมากเลยอะปีสี่เรียนแค่แบบสามวันเองอยากหาอะไรทำอะไรเงี้ยแล้วมันมีคนทักมาใน LinkedIn พอดีค่ะ เพราะว่าพลอย active on LinkedIn มากๆช่วงนั้นก็คือจะอัปเดตโปรไฟล์อัปเดตอะไรแน่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีคนทักมาใน LinkedIn ค่ะ ให้เข้าไปทำ intern ที่ recruitment เลย ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้อยากจะทำ recruit แต่ว่าแบบเออลองไป interview ดูแล้วกันไม่ได้คิดอะไรมาก interview ไปมาเราก็รู้สึกว่าอุ้ยน่าสนใจแบบน่าทำมากๆเลย ก็เลย บอกเขาเลยว่าโอเคทำก็ได้แบบเข้ามาทำเพราะว่าเขา flexible มากๆแบบตอนนั้นคือทางบอสบอสพลอยที่เขา interview เขาเข้าไปอะค่ะเขาน่ารักมากเขาบอกว่า we can work around your schedule แบบว่าถ้า you มีสอบ you จะเบรกไปเลยก็ได้ทั้งเดือน หรือว่าถ้า you ไม่ว่างวันไหน you อยากมาครึ่งวันอยากมาอะไรก็ flexible มากๆเลยก็ตอนนั้นก็เลย happy กับการที่จะได้อย่างน้อยเราก็จะมีอะไรทำเพราะเราอะไม่อยากปิดโอกาสตัวเองอยู่แล้วว่าเราไม่ชอบ เอช อาร์ เราจะไม่ทำ เอช อาร์ เราจะไม่ชอบทำ recruit อะไรเงี้ยถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ก็เลยไปลองแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ชอบ <laughs> ไปลองแล้วก็ไม่ชอบ <laughs> ใช่ แต่ว่าเขาก็ยังหาอย่างอื่นมาให้พลอยทำนะ ก็คือพลอยก็อย่างน้อยพลอยก็ได้ skill อย่างอื่นเข้ามา ก็คือไปทำเขาพลอยก็เป็นทั้ง researcher แล้วก็ได้ทำทาง marketing ให้เขา ก็คือเขาพาพลอยไป train ไปลงคอร์สอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ marketing ที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาก็ยัง willing ที่ให้พลอยจะแบบเรียนตอนนั้นก็คือโชคดีมากแบบตอนนั้นรู้สึกว่าโชคดีมากๆจริงๆที่ได้บริษัทนั้นอะไรอย่างเงี้ย ออกมาทำ Lazada แล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบจริงๆ กลับไปที่เดิมดีกว่าแบบเอาให้ชัวร์เลย เพราะว่าบริษัทเขาดีจริงๆนะ หมายถึงว่าแบบตัว environment ทุกอย่างเขาเหมือน open ให้เรา explore จริงๆ แล้วเราก็อยากยังรู้สึกว่าตัวเองยังอยาก explore อยู่ เลยกลับไป แล้วก็ชอบ เราทำได้นี่หว่า สนุกมากๆเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเปิดโอกาสให้ recruit อีกครั้งหนึ่ง
คำถามสุดท้ายแล้วพลอย พลอยมีอะไรอยากจะฝากให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน การทำกิจกรรม แล้วก็การค้นหาตัวเองครับ
จริงๆอยากให้สู้ๆค่ะ เพราะว่าเข้าใจนะว่าช่วงมหาลัยมันเป็นช่วงที่เยอะแยะไปหมดเลย ทั้งเรื่องเกรด ทั้งเรื่องสอบ เรื่องเพื่อน เรื่องโปรเจกต์ เรื่องกิจกรรม คืออยากให้แบบ take things slow ไม่ต้องเครียดมาก อะไรจะเกิดก็เกิดก็ค่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแบบ on your own pace ไม่ต้องแบบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะว่านั่นคือ lesson ที่พลอยมีตอนที่อยู่มหาลัยเนาะ ก็คือชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพื่อนไปสายนี้หมดเลย เพื่อนทำไมเพื่อนแบบไปไกลขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบเออไม่ต้อง compare แล้วเราก็อยู่กับที่ที่เราอยากจะอยู่ เราไม่ต้องไปตาม pace ของคนอื่นก็ได้ เราอยู่ตรงนี้เรามีความสุขดีนี่ มีความสุขกว่าตอนเปรียบเทียบอีกนี่ เราทำตามที่ตัวเองอยากทำดีกว่า ถ้าอยากจะทำกิจกรรมอะไรทำ ไม่ต้องไปนั่งกลัวว่าเราจะ fail ไม่ต้องไปนั่งกลัวว่าเราจะล้มหรืออะไร ถ้าเราล้มอย่างน้อยเราก็จะได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้น ถ้าเราไม่ทำตั้งแต่แรกอ่ะ อันนี้พลอยว่าน่ากลัว อันนี้คือคำที่พลอยทำคิดกับตัวเองตลอดเลยตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยก็คือถ้าเราไม่ทำเราไม่รู้น่ากลัวกว่าเยอะก็คงจะเป็นเรื่องเนี้ยไม่อยากให้ compare ตัวเองกับคนอื่นแล้วก็อยากให้ลอง explore ไม่ต้องไปกลัวอะไรมากเราเด็กแค่ครั้งเดียวไม่งั้นเราแก่แล้วเราจะไม่ได้ทำอะไรพวกนี้อีกแล้ว
ขอบคุณพลอยมากที่มาแชร์ตัวเนื้องานเนี่ยพี่เชื่อว่ามันเป็นอีกหนึ่งสายงานที่น่าสนใจมาก แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักสายงานนี้เผื่อ
ใช
ใครที่มอง่หางานนี้อยู่จะได้แบบรู้ว่าเอ้ยมันมีงานอันนี้อยู่นะ
<chuckles>
มันอาจจะเหมาะกับตัวเราก็ลองไปสมัคร
ใช่ๆ
ดูกันได้
คือโอเค อยากโฆษณาอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่ work life balance เลยนะที่ได้จากตรงเนี้ย เพราะว่าเป็น เป็นงานที่พอมันเป็นเซลส์เราก็จะมีรายได้ที่เข้ามาค่อนข้างเยอะด้วย อาจจะเป็นงานที่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบอย่างเงี้ย ก็อาจจะมองว่าเป็นงานที่น่าเบื่อเนาะ แต่ว่ามันเป็นงานที่หาเลี้ยงเราได้ แล้วก็มีความสุขกับมันได้ มีกับการทำงานตรงนี้ได้ เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าจะเหมาะกับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังอยากลอง explore อยู่ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย จะได้ลองด้วย
ได้ครับ แล้วก็ถ้ามีใครมีคำถามอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะขอรวบรวมแล้วมาถามพลอยอีกทีละกัน
ได้เลย
ถ้าใครสนใจตัวงานเนี้ยครับ สามารถให้พลอยช่วย refer ให้ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าไม่มีประสบการณ์อะไรเลยลองส่งโปรไฟล์มาให้ก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวพอยังไงอาจจะลองจัด session หรือว่าลองโทรไปคุยก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครที่หางานอยู่ หรือว่ายังไงก็ตามแบบว่าหางาน in the future มีเพื่อนกำลังหางานอะไรเงี้ยสามารถฝากโปรไฟล์มาได้เหมือนกัน
ก็เดี๋ยวส่งมาที่เราก็ได้เดี๋ยวเราส่งต่อให้พลอยไปอีกทีละกัน ขอบคุณมากเลยนะพลอย
ขอบคุณพี่มากเหมือนกันนะคะ
ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
<chuckles>